ตอนนี้กำลังทำการ เช็คเบา โดยปรมาจารย์สิ่ง วันนี้เลิกงานเตเว่น ตั้งถึงมาเทศ ก็ขอดวงเนี่ยไปปล่อยไปหันเอามาเทศเอาอะหัน นี่ดวงนี่
บ่มีเวลาเราพี่น้องเอ้ย
บ่มีเวลาเราปีนี่เฮ็ดงานประจำ
เขาสั่งวาวยังหมดมีเวลาอยู่ของเขาอยู่
<laughs> บ่ อ่า หนึ่งดวงสองดวงสามดวงไอ้ดวงพุ่นเป็นดวงที่ปล่อย ปล่อยเมื่อคืนนี่ที่ตาบปีกเรียบร้อยตัวนี้ว่าวสิ่งว่าสิมาเอาตัวนี้ไปปล่อยลองเบิ่ง ตัวนี้ของนายโอ ดากจะบ่คือกันตัวนี้ ขากบเนี่ยมันยี่สิบห้าเส้นพวกนี้มันขากบมันยี่สิบเส้นมองผูกมันจะบ่คือกันตัวนี้จะแอวใหญ่เพิ่นมักถ่ายลำลาย อีกตัวนึงนี่เฮ็ดแล้วเมื่อเช้านี่ ขนาดเมตรหกสิบนี่ตัวนี้ เหลาได้ได้มือละดวงพุ่นเด้ถ้ามันเฮ็ดมือละสองหุ่นว่าจัก นี่ <coughs> นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดเดี๋ยวสิไปเทศ
เอาสนุกใส่เอาดินี่
เออสนูเพิ่นก็สนูมา ใส่เอาเด้นี่ จักหน่อยสิไปเทศให้เบิ่งถึงหนึ่งดวงสองดวง อ่า ดวงใหญ่ๆน่ะเอาไว้ซะก่อน <laughs> มันบ่มีหม่องปล่อย <laughs> เออเพิ่นกำลังกำลังเทศอยู่
ข้าของ สาวัดอยู่
อืม เฮ็ดแล้วแจกไว้ผู้ละดวงเอาไปปล่อยบนฮอดยามขึ้นม่วนก็สิเรียกมา สมาคมกันดวลกันว่าไผสิดังดีกว่ากันเซ็งกันน้ำปัน อึ้งหลด ต่อไปเป็นการเทศของ บ่าวซิ่งเทศแรกเทศแรก หลังจากซุ่มเฮ็ดแล้วเป็นสิเป็นจังได เทศแรกเทศแรก ของ สางซิ่ง โอ้ขึ้นเลยเว้ยเทียเดียวก็โจโก้เลย เทียเดียวก็เจ๋วเลยพันว่า เอียงซ้ายเอียงขวาดวงเด้งดวงเด้งโตนเต้นโตนเต้น โอ้ยบ่าวก็เฮ็ด บ่าวก็เฮ็ดได้สูตรได้ส่วนเนาะเอ้ยนี่ล่ะบ่าวเฮ็ดได้สูตรได้ส่วนมันเป็นแนวนี้ อ่า โอ้ยสร้างเฮ็ดบ่าวแก่เฮ้ยเอ้ยอย่ามีเสียวอย่ามีเสียว ผู้เฮ็ดมึงคักๆได้นี่มึงสิแล่นมานี่บ่ เอาเอาก่อไฟให้ก่อไฟก่อไฟ ก่อไฟได้ มันหนักหัววะ โอ้ยฝนลิ้นตัวนี้ เทั้งฝนเทั้งลมบาดนี่ อ่าถือว่าผ่านถือว่าผ่านเทศแรกเทศแรกคือเลย ตัวนี้กงกลางจากอ่อนนิดนิดนี่ โอ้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 เสร็จละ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 อย่ามีเสียวลูกอย่ามีเสียว ก่อไฟก่อไฟก่อไฟดึงหนีจากก่อไฟก่อน กงกลางอ่อนๆวะ โอ้สูบน้ำบ่ทัน อ่า เอาเอา หนักหัวอยู่บ่ ไปข้างเดียว อ้าวไปข้างเดียวเรียงเสียงเรียงเสียง ตุกก้อนนี่เอียงซ้ายบานนี่เอียงขวา เวท เอ้เกือบห้อยกีดินเกือบห้อยกีดิน เกือบห้อยกีดินเกือบห้อยกีดิน เซินไก่เหลือเกินว่ามันแห้ง คือสิบ่ลงดอกคือซ่อมเบิ่งแต่ว่ามันสิแซวไก่แน่ เทศแรก บาลานหัวบาลานหาง ถือว่าใส่ได้อยู่ ผ่านผ่านผ่านโอ้เฮ็ดเบาได้สูตรครับเยี่ยมเยี่ยมอ่านี่จังว่าคนเฮ็ดเบาโอ้ยได้สูตรครับ นี่มวยผู้ย่องย่องอยู่ของอะไรวะ <laughs> ผ่านผ่านที่นี่เลย บ่ได้ช็อตสำคัญเลยวีวีลงมาเต็งทึ่งพุ่น เสียบแกแร่เลยพุ่น <laughs> สีฟ้า ลงดินประมาณยี่สิบเซนพุ่นละคือซ่อมเบิ่ง เอ้ย เบิ่ง ประสิทธิภาพในการทะลุทะลวง ประสิทธิภาพการทะลุทะลวง สิบเซน อ่ะลองมั้ง
ปลามาเบิ่งปลาโตกันนะ
อ่ะ
ก่อนที่เราสั่นปล่อยจังหวะมัน น่ะจังหวะ ที่เมาเส
กำลังทำการเทศดวงที่สามบาทนี่ดวงนี้ดวงนี้ ปรมาจารย์สิ่งว่า ดักทางถือแล้ว แต่ว่า ไอ้มองสนูมัดมันหลวม สิเปลี่ยนจากสร้างฟังเป็นการขันสนอ ตัวนี้ว่านเทศนี่ แต่ว่าพูดถึงกงกลางตัวนี้เป็นปลายไม้ไผ่มันจะแข็งกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันจะอ่อนนิดๆนี่ มันสิอ่อนตัวนี้แข็งกว่า ซึ่งไอ้กงกลางมันก็หน่อยแน่ตัวนี้ตัวนี้แข็งแท้แน่นอน ดากกระเวอใหญ่กว่ากันเพิ่นมักไข่ใหญ่ล่ำลาย <laughs> ตอนนี้สองปรมาจารย์กำลังทำการ
ไปไปไล่เจ้ามาอีก
เทศดวงที่สามบาทนี่ เฮ้ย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  โอ้ตัวนี้ ตัวนี้กงกลางแข็ง กงใหญ่แข็งจักหน่อย หัวเบาบ่ ลงหนอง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 
ลูกน้องไหม
ลงหนองลงหนอง
เปียแต่หัว ดึงดักดึงดักดึงดัก
<laughs> ลงหนองหัวเปียกบูดโยดบานนี่บ่เบาหัวแท้แน่นอน <laughs> ผมนำให้เรียบร้อยแล้วไปอาตมาจารย์ไปปรึกษากันแก้ไขแนวไหนคือเสือนแห้งก็ดวงมาหันนี่แท้ ตัวนี้ ตัวนี้กงจะแข็งก็
เบาหัวบ่
ดวงนั่น
ว่าผมผมแข็งต้องใส่
แม่นเพราะว่าตัวนี้มันเป็นไม้ไผ่ที่มันมันมันเหลาไง เป็นไม้คนละแนว
เอาขึ้นใส่คอรถเนี่ย
เออนี่คันเนาะบาน ง่ายสะดวกสบายง่ายต่อการ ค่ายอืม เอานักดอกสมา อ่านั่นคันเขาแล้วก็เสียก ก็ฟังล็อกไว้มัน
ไปของเขา เฮ็ดด้วยกันว่าอาจารย์ทว่าใส่ก็ได้ คือได้
อ้าว เสือกปะทะเบาอีแจกบานนี่อ้าวของแท้บานของแท้ นี่ ให้เราขึ้นก่อนให้เราขึ้นก่อน ให้เราทำการบินก่อนให้เราทำการบินก่อนของแท้ปรมาจารย์ใหญ่มาเองบาน ปรมาจารย์ใหญ่ออกโลงเองเลยบานนี่ เออ นี่ โอ้ยของแท้แล้วเว้ยของแท้แล้วเว้ยเอา เอา เอากินลมกินลมก่อน โอ้ อาเซินเอาลวดไล่ก่อนเซินเอาลวดไล่ก่อนบอกโอ้ระวังนะมึงนะ ระวังนะโอ้ระวังนะ เทสครั้งที่สอง ตัวนี้มันจะแข็งจังหน่อยกงแข็ง สามสองหนึ่งไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้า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 ไปข้างเดียวบานี่ แลนแลนแลน เอ้ย อันเป็นดวลกันครับของไฟเยวัดนี่ ตอนนี้เสมอกันอยู่ ฮะโอ้แต่มันดวลกันเขาของไฟเยเสมอหนึ่งตัวหนึ่งอยู่ตอนนี้ แต่ของพญาวัดนี่เปอร์เซ็นต์ดีกว่าขึ้นสูงกว่าเว้ย อ่าแก้ไข มันคนละดวงตัวนี้ดวงไหม มีสามดวงเทศเบิด อ่าบอกว่าอันดวงซ้ำกันสองเมตรด้วยกัน ตัวนี้โอ้สิไปปล่อยมันหน่อยตัวนี้มันกงแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ให้ปรมาจารย์ใหญ่ทำการแสดงก่อน เอาทั้งคุณคืนละบาทนี่ เอา <laughs> น่านน่าน เทียงโกโก้ได้บาทนี่ของเรา เทียงเลยเทียงเฮ้ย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  ใส่ละ ลงมาทางไหน ลงมาทางไหน ไหนล่ะ โอ้ติดลมระบาดนี่ไปทางตีมันออกผมเลยบาดนี่ ตักงับตักงับไปตั้งแต่มันออกยางเดี๋ยวเลยบาดนี่ มามาพี่มาพี่ขึ้นมาพี่ อ่าตั้งลำได้แล้ววันขึ้นจุโก้จุโก้ได้บาดนี่ เอา เอา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วอ้าวพยวัดปิดซอยแล้วเด้อบาดนี่ <laughs> เอาผ่านผ่านของพยวัดที่นี่แล้วเทศครั้งที่สาม เออ เออระวังนะแอร์ระวังนะระวังนะแอร์ โอ้ยเข้าตั้งโพดเข้าตั้งโพดลงหนองมองเก้า ลงหนองมองเก้า ลง ดึงไว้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 เห็นวิดหนองเห็นวิดหนอง ให้วิดหนอง หนัก
ไปหลายโพด
ไปน้ำกันแล้วบ้านนี่
ไป ไปหลายไปแห้ง ปล่อยลงมาไปหลายโพด
ตีลังกาเกี่ยวสอง
โอ้ยเสียกันเนี่ย
เทศครั้งที่ห้า ไอ้คือแล้วบ้านนี่ เออโจโก้โจโก้ขึ้นแล้วบ้านนี่ นี่ คือแล้วคือแล้ว อ่ากินลมซะก่อนลูกเอ้ยกินลมซะก่อน อ่าอย่าเฝ้าไว้ใจอย่าเฝ้าไว้ใจอย่าเฝ้าไว้ใจยังก็เกิดขึ้นได้ เอาเอาเอา มันก็ไปทั้งพุ่นมานี่ เลยให้น่ะไปไปขี่ตมได้ป่ะนี่ ขี่ตมของทางใจเลยดึงกลับมาไหมดึงกลับมาไหม ล้มไปทั้ง <laughs> บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
มาถึงล่มว่ะ
เก๋ ขากบมันหลุดก็เลยย่างไปเอากาวมา สร้างสิ่งโยนขึ้นแล้วบานนี่โอนขึ้นแล้ว ทีนี้ร้อยบานนี่ โอน ไปเฮ็ดถือเพิ่นจังไดบุนี่ญาติกาวฮ้อนหาดหัวไปจักขึ้นเลยบาน อ่าว่างง้างว่างง้างอยู่พุ่นบาน อยู่ตัวนอแล้วบานนี่กาวก็บ่ได้หยอดพ่อกาว อยู่แล้ว อ่ะไป ให้เขาซาเขาลือพุ่นละไปอยู่แถวบ้านน้อยพุ่นละ ไปเสียงสนุกให้ดังดีๆอย่าให้เขาปล่อยเขารา <laughs> ลงก็จะสิลงใส่หลังคาเฮียนเพิ่น <laughs> ปวดเซินเวินเวินมามันแห้งกินกันหน่อยบาดนี้
ขาดขาดจ้อย
เออ ไปดูขาดแล้วมันเตือนแห้งก่อน โอ้เบาปีแข็งนี่กินสนุกเท่าบัดได้แท้ <laughs> ขาดแล้วเรียบร้อย โอ้ยอ่ะผ่านผ่านถือว่าเทศผ่าน เอาสนุขาดมันคือเอียงลงท่านมานี่ เออสนุขาดคือลงนั่นนั่น เขาไปเสียวเขาไปเสียวตึง อ่าปวดซักแกแล้วอยู่บน อ่าเฮ็ดป่ะนี่ ดวงนี่สิไปไกลค่ายเนี่ยจักหน่อย มันปีกแข็งกงแข็ง โอ้ยเสียงสนุนแม่นะว่าไม่ยักปวดเขียวลงหนองพยวัต
แล่นแล่นแล่น
แล่นทำไม
แล่นหนี
ลงหนอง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  ลงหนองโอ้ย
ว่าว่าว่าลงหูน้อง
แซ่น้ำโอ่งลง เรียบร้อย
คือมาแล่นบอกให้แล่นมาแล่นเลย แล่นวิทย์ได้บางหันนี่
อาตากแดดซะก่อนให้มันแห้ง